สวัสดีค่ะ พบกับ PTS โฟกัสไต้หวัน และดิฉันบุญธิดารุ่งอุดมสินสกุล เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้ การประชุมสุดยอด จี ยี่สิบ จะจัดขึ้นในสัปดาห์หน้า เป็นที่จับตาว่าทางสหรัฐจะแสดงเจตนาที่จะปกป้องไต้หวันระหว่างการประชุมหรือไม่ ไบเดนย้ำว่าเจตนารมณ์ที่มีต่อไต้หวันไม่เคยเปลี่ยนแปลง เมื่อได้พบสีจิ้นผิง เขาจะขีดเส้นแดงอย่างชัดเจน เพื่อให้เข้าใจผลประโยชน์หลักของกันและกัน การประชุมสุดยอด จี ยี่สิบ จะจัดขึ้นที่บาหลีประเทศ Indonesia ในวันที่ สิบห้า นี้ คาดว่าทั้งสีจิ้นผิง ผู้นำจีน และโจไบ
In person when I was
เดนประธานาธิบดีสหรัฐจะเข้าร่วม
vice president,
ทั่วโลก จับตาไบเดนจะแสดง
well, we're going to reducing that cost and not going to pay more than thirty-five dollars
เจตนาที่จะปกป้อง ไต้หวันทางการทหารระหว่าง การประชุมหรือไม่
instead of the average. And so, and Taiwan doctrine has not changed at all from the very beginning, the very beginning. So I'm sure we'll discuss China, uh, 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 the, uh, excuse me, Taiwan.
ไบเดนย้ำว่าเขาจะไม่ยอมถอยในหลักการพื้นฐานให้จีน นอกจากนี้ตอนที่เขาเป็นรองประธานาธิบดี เขาเคยพบปะกับสีจิ้นผิงหลายครั้ง และจะแสดงจุดยืนแข่งขัน แต่ไม่ปะทะกับจีนของสหรัฐ
And so what I want to do with him when we talk is lay out what the what kind of each of our red lines are.
ไบเดนจะขีดเส้นแดงเพื่อให้เข้าใจผลประโยชน์ของทั้งสองฝ่ายอย่างชัดเจน ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ในช่องแคบไต้หวัน ในขณะที่จีนก็กดดันไต้หวันหนักขึ้น เมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน จีนจัดแสดงเครื่องบินขับไล่ เจ ยี่สิบ รุ่นที่ ห้า ที่งานจูไห่แอร์โชว์เป็นครั้งแรก นอกจากนี้ยังมีแบบจำลองเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ หก ซึ่งเพิ่มความตึงเครียดต่อสถานการณ์ในช่องแคบไต้หวัน ตำรวจกุยซันเถาหยวนจับกุมแก๊งต้มตุ๋นได้ เก้า คน หลังได้รับรายงานจากอาจารย์มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ว่ามีนักศึกษาหายตัวไป ขาดการติดต่อหลังจากสมัครเข้าเรียน เจ้าหน้าที่ตำรวจบุกเข้าจับกุมแก๊งต้มตุ๋น เก้า คน ช่วยเหลือเหยื่อได้ สาม คน หลังสถานีตำรวจกุยซานเถาหยวนได้รับรายงานจากอาจารย์มหาวิทยาลัยว่าเมื่อเดือนสิงหาคมมีนักศึกษาแซ่เฉินมาสมัครเข้าเรียน จากนั้นได้หายตัวไป ขาดการติดต่อ จากการสืบสวนทั้งจากกล้องวงจรปิดหลายร้อยตัวในนิวไทเปและซินจู พบว่านักศึกษารายนี้ถูกแก๊งต้มตุ๋นหลอกล่อ โดยใช้กลลวงการสมัครงาน และถูกกักขังจริงเจ้าหน้าที่จับกุมผู้ต้องสงสัยทั้งหมดดำเนินคดีข้อหาอ้างยี่และค้ามนุษย์
前后啊，在新北市及高雄市等地区啊，共遭拘禁十五天，并准备啊将被害人送往柬埔寨从事诈骗犯罪。
นอกจากนี้เมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน ตำรวจกระจายกำลังเข้าจับกุมแก๊งต้มตุ๋นที่ก่อเหตุจนมีผู้เสียชีวิต สาม คน ในพื้นที่เนยหูไทเป ถูเฉิงนิวไทเป และจีหลง จับกุมตัวได้อีก สาม คน จากผู้ต้องสงสัยทั้งหมด สามสิบสอง คน จนถึงขณะนี้อายัดตัวแล้ว ยี่สิบเอ็ด คน สถานการณ์การแพร่ระบาดในไต้หวันชะลอตัวลงอย่างต่อเนื่อง วันนี้มีผู้ป่วยยืนยันในประเทศ สองหมื่นสองพันสองร้อยแปดสิบหก ราย ลดลงจากสัปดาห์ที่แล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับการยกเลิกการสวมหน้ากากอนามัยนั้น ในระยะแรกจะยกเลิกเฉพาะสถานที่กลางแจ้ง แต่สำหรับกิจกรรมขนาดใหญ่ที่ไม่สามารถรักษาระยะห่างทางสังคมได้ ก็ยังจำเป็นต้องมีมาตรการป้องกันเพิ่มเติม ศูนย์บัญชาการกล่าวว่าระยะแรกจะยกเลิกการสวมหน้ากากอนามัยในพื้นที่กลางแจ้ง สำหรับในอาคารสถานที่ปิดยังคงต้องสวมอยู่ ระยะที่สองจำกัดเฉพาะสถานที่เช่นโรงพยาบาล ศูนย์ดูแลผู้ป่วย รถสาธารณะแบบปิด ระยะที่สามคือไม่บังคับแต่เป็นการแนะนำให้สวมหน้ากากแทน
这个室外的定义，还有有哪一些例外的场合，这个我们现在正在这个讨论当中。呃，演唱会、体育场所，或者是这个选举造势哈，那这些都跟很多不特定的对象不能保持社交距离哈，那这些是不是要另定规定？这些我们还在思考。
ศูนย์บัญชาการแจกชุดตรวจคัดกรอง เอ ที เค ฟรี สอง ชุด ให้เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบสอง ปี และผู้ที่มีรายได้น้อย รวมกว่า หนึ่งล้านแปดแสน คน ขอบคุณที่รับชม PTS โฟกัส ไต้หวันในวันนี้ จากกันด้วยภาพเทศกาลลอยกระทงที่ประเทศไทย แล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ